ตอนนี้ใกล้เวลาจะ 4 ทุ่มแล้ว ผมจะพาไปฟังเสียงอึ่งครับ หลังฝนตก อึ่งออกครับ อึ่งออก สัตว์โลกผู้น่ารัก ฝั่งนี้เสียงอึ่งบ่ดังปานใดพี่น้อง แต่ฝั่งนี้ ฟังพี่น้อง เสียงอึ่งดังมาก บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลุดมาจากตลาดได้ยังไง หน้าตลาดบายพาสเลยนี่ โอ้ย ดังแฮงหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ มาฟังเสียงอึ่ง บ่ได้มากันหนึ่งพี่น้อง หน้าตลาดบายพาส หลังฝนตก โอ้ ดังแฮง สงสัยหลุดมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาละพี่น้อง